วิบากกรรมของคนกัมพูชาในเกาหลีใต้บังเกิดขึ้น พวกเขาเดินไปไหนก็เจอแต่คนเบะปากใส่ ถูกไล่ลงจากรถเมล์เพียงเพราะคำถามว่าคุณเป็นคนเขมรหรือเปล่า ความรู้สึกช้ำชอกแล้วก็ผิดที่เกิดมาเป็นชาวเขมรเริ่มกัดกินใจ วันนี้เราจะมาดูกันว่าผลกระทบระลอกใหญ่มันเป็นยังไง กับแรงงานชาวกัมพูชาในเกาหลีใต้ หลังจากคำประกาศกร้าวของผู้นำเกาหลีใต้แล้วก็ปฏิกิริยาตอบโต้จากฝั่งกัมพูชา ทั้งจากรัฐบาลแล้วก็เสียงจากประชาชนด้วย กดไลค์เป็นกำลังใจ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องคุยให้ฟัง จุดเริ่มต้นความขัดแย้งนี่มันมาจากไหนกันแน่
มันเริ่มจากการแถลงใหญ่เลยของประธานาธิบดีเกาหลีใต้ ออกทุกช่องทาง ประกาศประณามกัมพูชาเลยว่าเป็นประเทศที่มีโจรเยอะมาก
แรงมาก
ใช่ แล้วก็เตือนคนเกาหลีใต้ด้วยว่าอย่าเดินทางไปกัมพูชา
แล้วทำไมอยู่ๆเขาถึงออกมาพูดแรงขนาดนี้
มันมีที่มาที่ไป คือสถิติคดีอาชญากรรมต่อคนเกาหลีใต้ในกัมพูชานี้มันพุ่งขึ้น ตั้งแต่ต้นปีมานี้ สามร้อย กว่าคดีเข้าไปแล้ว
สามร้อย คดี
แล้วที่น่ากังวลคือ ในจำนวนนั้นหายตัวไปเลย ติดต่อไม่ได้ แปดสิบ คน
หายไปเลย
หายไปเลยแล้วก็มีคดีสะเทือนขวัญ ชายหนุ่มเกาหลีใต้อายุ ยี่สิบสอง ปีถูกทำร้ายทรมานเสียชีวิต มีการเรียกค่าไถ่ก่อนตายด้วยตั้ง ห้าสิบ ล้านวอน
โหดร้ายมาก
แค่คำพูดผู้นำไม่กี่ประโยค แต่ผลมันลามเร็วมากในเกาหลีใต้ เกิดเป็นแคมเปญแปลกๆ กำจัดจุดอ่อน กำจัดคนเขมร นี่คือมีจริง
มีจริงแล้วสื่อเกาหลีใต้ก็เล่นข่าวแก๊งอาชญากรในกัมพูชาตลอดเวลาเลย เหมือนจงใจสร้างภาพเลยว่ากัมพูชานี่อันตรายสุดๆ
ภาพลักษณ์เสียไปเลย
ใช่
และผลกระทบเต็มๆ ก็ตกกับแรงงานกัมพูชาที่อยู่ในเกาหลีใต้นั่นแหละ เจอสิ่งที่เรียกว่าวิบากกรรมของจริงเลยคราวนี้
พวกเขาเล่าว่าเจออะไรบ้าง
หลักๆก็คือการเหยียดเชื้อชาติในชีวิตประจำวันเลย
แค่ถามว่าเป็นคนเขมรไหม
ใช่ พอรู้ว่าเป็นคนเขมรก็โดนมองหน้าเบะปากใส่
แสดงท่าทีรังเกียจชัดเจน
ถูกต้อง เรื่องเดินทางนี่ก็ปัญหา ถูกไล่ลงจากรถเมล์รถสาธารณะก็มี
เพียงเพราะเป็นคนกัมพูชา
แค่นั้นแหละ ในที่ทำงานก็โดน
ไล่ออก
มีคนถูกไล่ออก นายจ้างเคยดีๆ พอถามสัญชาติ รู้ว่าเป็นเขมรก็ให้ออกเลย
แล้วยังมีการด่าทออีก
มีด่าดอหน้าเลย ไอ้พวกขอทาน ไอ้พวกประเทศแก๊งอาชญากร อะไรแบบนี้
ฟังแล้วมันคงเจ็บปวดมากกระทบจิตใจแรงเลยสิ
แรงมาก หลายคนเศร้า ไม่กล้าออกไปไหน ไม่กล้าบอกใครว่าเป็นคนเขมร บางคนรู้สึกผิดจริงๆที่เกิดเป็นคนเขมร
มันไปถึงขั้นนั้นเลย
แล้วสถานการณ์นี้มันก็เลยทำให้ทางการเกาหลีใต้เข้มงวดขึ้นด้วย กวาดล้างจับผีน้อยชาวกัมพูชาจริงจังมาก
พวกแรงงานผิดกฎหมาย
ใช่ โดยเฉพาะกลุ่มที่เคยทำงานบริการแล้วแกล้งเป็นคนไทย
เคยได้ยินเหมือนกันว่ามีแบบนั้น
มีกลุ่มนี้ตอนนี้ยิ่งตกเป็นเป้าเลย ต้องอยู่อย่างกลัวๆ กลัวว่าถ้าทำผิดอะไรนิดเดียว เรื่องมันจะยิ่งแย่ ทำให้ประเทศเสียชื่อเสียงไปอีก
มันก็ไม่ยุติธรรมกับพวกเขาที่ไม่ได้ทำผิดอะไร แต่กลับโดนเหมารวม
ถูกต้อง ความรู้สึกคือไม่แฟร์เลย แล้วก็เริ่มเชื่อแล้วว่าเกาหลีใต้นี่เหยียดเชื้อชาติจริง
แล้วทางกัมพูชาเขาตอบโต้ยังไงบ้าง รัฐบาลว่าไง
ๆ รัฐบาลกัมพูชาออกแถลงการสู้เลย ปฏิเสธหมด บอกว่าที่เกาหลีใต้พูดไม่จริง กัมพูชาสงบสุขคนใจดี
ปฏิเสธอย่างเดียวเหรอ มีอธิบายอะไรเพิ่มไหม
มีเขาชี้แจงว่าพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์พวกอาชญากรน่ะไม่ใช่คนเขมร แต่เป็นคนจีนล้วนๆที่มาจากไทย
โยนไปทางมันเลย
ใช่ แล้วเรื่องคนเกาหลี แปดสิบ คนที่หายไป เขาก็บอกว่าทุกคนมีความสุขดีในกัมพูชา ที่ติดต่อไม่ได้เพราะมีความสุขมากไม่อยากกลับเกาหลี
ฟังดูเหลือเชื่อนิดหน่อย
แล้วก็เชิญชวนด้วย ให้คนเกาหลีมาดูเองเลย ว่ากัมพูชามีแต่โจรจริงไหม
ท่าทีรัฐบาลคือปฏิเสธแล้วก็ชี้เป้าไปที่คนอื่นชัดเจน แล้วคนกัมพูชาทั่วไปล่ะ เขารู้สึกยังไง
โอ้โห ประชาชน แรงงานเขารู้สึกเจ็บปวดไม่พอใจมาก ๆ ที่โดนเหยียดโดนประณาม แสดงความเห็นกันเต็มไปหมดเลย
ส่วนใหญ่ก็ไปในทางเดียวกับรัฐบาลไหม
ใช่ ส่วนใหญ่ก็ปฏิเสธ บอกว่าตัวการจริง ๆ คือคนจีนกับคนเกาหลีใต้เองนั่นแหละ เข้ามาทำธุรกิจสีเทาๆในกัมพูชา แล้วก็ทะเลาะกันเอง แต่เกาหลีใต้ดันมาโทษคนเขมรหมด
ตั้งคำถามว่าทำไมเกาหลีใต้ไม่แยกแยะ
ถูกต้อง แล้วก็เรียกร้องให้แรงงานเขมรในเกาหลีใต้ อธิบายให้คนเกาหลีฟังว่ากัมพูชายังปลอดภัย มีเตือนสติกันเองด้วยว่าทุกประเทศก็มีคนดีคนเลว มีอาชญากรเหมือนกันหมด
แต่ความรู้สึกหลักๆ คือเหมือนโดนแกล้ง
ใช่ รู้สึกเหมือนโดนรังแกไม่เคยคิดว่าเกาหลีใต้จะขี้เหยียดขนาดนี้จนมาเจอกับตัว
นอกจากปฏิเสธเรียกร้องความเป็นธรรม มีมุมมองอื่นที่น่าสนใจในหมู่คนเขมรเองไหม
ก็มีนะ บางคนมองลึกไปอีกหน่อย ยอมรับว่าประเทศตัวเองเศรษฐกิจอ่อนแอ เลยอาจจะโดนโจมตีง่าย
มีเปรียบเทียบกับไทยด้วย
ใช่ เปรียบเทียบว่าไทยเศรษฐกิจดีกว่า เกาหลีใต้เลยไม่กล้าทำแบบนี้ แถมยังขายอาวุธให้ไทยอีก
อันนั้นมองปัจจัยภายนอก แล้วมีวิจารณ์กันเองบ้างไหม เรื่องพฤติกรรมแรงงานเขมรในเกาหลี
มีเหมือนกัน พอยิ่งมีข่าวแรงงานเขมรก่อเรื่องในเกาหลีใต้
เช่นเรื่องอะไร
อย่างลักลอบขนยาเสพติดหรือสารกระตุ้นเข้ามา หรือว่าทะเลาะกันเอง แทงกันเองหลังกินเหล้า
ก็มีเสียงวิจารณ์จากคนเขมรด้วย
ใช่ ว่าพวกหัวรุนแรงกลุ่มน้อยพวกนี้แหละทำให้ประเทศเสียชื่อ แล้วก็กลัวกันว่าเดี๋ยวเกาหลีใต้จะไม่จ้างคนเขมรอีกต่อไป
มีข้อเสนอแปลกๆในการตอบโต้ด้วยนี่
มีอันนึงเสนอให้ตะโกนคำว่าเซาโคโถใส่นะ
เซาโฮโถคืออะไร
ทักว่าเป็นการเรียกชื่อเกาหลีใต้แบบประชดชดหน่อย แล้วก็มีรณรงค์ให้เลิกกินกิมจิทั่วประเทศ
เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์
ประมาณนั้นเลย แต่สถานการณ์มันดันมีเรื่องมาซ้ำเติมอีก
เรื่องอะไรอีก
มีสองเคสล่าสุดที่เกาหลีใต้ ที่สื่อออกมาเล่นข่าวใหญ่เชื่อมโยงกันไปหมด เคสแรก จับแรงงานเขมรอายุ สามสิบ ที่ปูซาน ลักลอบเอาสารกระตุ้น หรือป๊อปเปอร์เข้ามา
ป๊อปเปอร์ที่ใช้ดมๆกัน
ใช่ มันผิดกฎหมายที่นั่น และมีคนในเน็ตตั้งข้อสังเกตว่า อาจจะเอามาจากไทย เพราะคนนี้เคยมาไทยก่อนหน้า
เอ้า โยงมาไทยอีกแล้ว
<laughs> และอีกเคสก็ที่จังหวัดเคียงกี แรงงานเขมรสองคน เมาแล้วทะเลาะกัน ใช้มีดแทงกันเจ็บ
พอเกิดเรื่องแบบนี้ในช่วงนี้พอดี
ใช่ สื่อเกาหลีใต้ก็ประโคมข่าวเลย ตอกย้ำภาพต่ำตมเข้าไปอีก ทำให้คนเขมรโดยรวมยิ่งดูแย่ลงไปอีก แม้จะมีคนแย้งว่ามันไม่แฟร์ เป็นการใส่ร้ายก็ตาม
สรุปแล้วสถานการณ์นี้มันบานปลายไปไกลมาก
ใช่เลย จากแค่คำพูดผู้นำคนเดียว มันลามไปกระทบชีวิตคนจริง ๆ คนที่ไปทำงานหาเลี้ยงชีพ เกิดการตอบโต้กันไปมาซับซ้อนมาก มีทั้งปฏิเสธ กล่าวโทษ เรียกร้องความเป็นธรรม แล้วก็หันกลับมามองชาติตัวเอง ชาติอื่นกันวุ่นวายไปหมด
เรื่องนี้มันสะท้อนชัดเลยนะ ว่าเส้นแบ่งมันบางมากๆ ระหว่างการกระทำของคนไม่กี่คน กับการเหมารวมคนทั้งชาติ ยิ่งพอมีเรื่องการเมือง มีสื่อเข้ามาขยายความตอกย้ำเข้าไปอีก มันก็ส่งผลหนักกับคนที่เปราะบาง ที่ต้องไปอยู่ไกลบ้าน
คุยให้ฟัง จุดประกายให้คุณสร้างสรรค์ความคิดที่ดีกว่าเดิม ฝากติดตามช่องคุยให้ฟัง